กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ดินคือเก่าพี่น้องโดยกะ ทางไอ้จะมาเพิ่นกะ หาคนมาเทพื้นสอยแล้วพี่น้องสองคนพอดีเป็นสาม สี่ทั้งพ่อเพิ่นพี่น้องโดยกะสิเขาไป เบิ่งกันเลยพี่น้องโดย พี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มตอกไม้นั่นไม้นี่ ทางน้องแหล่ก็บ่ฮู้ดอกว่าไม้หยังพี่น้อง
อืมจ้ะ
เด้อ
แม่ อีนี่นะ
ไปพ่อไปพ่อย่อไหม
บอก
ยกขึ้นรถ
อุ้ย เย็บมือเด็ก ไหนดู
ผู้ผสมปูนกับผสมปูนพี่น้องเอ้ยนี่
อะไรบัตรอันนี้บอกของเจ้านะ
ใช่ อันนี้แล้วล่ะ ได้เงินเลยนี่
เอา เอาบ่ นี่คือ อันสองอัน ยับมา เป็นยับมาใส่ตัวหนึ่งก็ได้ แต่ในเสาตัวเตียง
ไปนะ
บอกเลย พอป่ะ พอป่ะ
ไม่ไม่ไม่
มาเลยมาเลย
ถอดซะถอดซะ
ถอดแล้ว ตอกไม้เป็นอันนั้นไว้พี่น้อง เป็นแจเป็นแจดิ
เอาบอกเอออืมเอา แล้ว
มาคนไม่ออกดิ คนไม่ออก คดคดคดเลย
คนออกไปไปมันเลยนะไปไปกองไว้เด้อ ที่เด้อ
เดี๋ยวพี่น้องตอกใส่แบบนี้ นี่พี่น้อง ตอกเป็นลักไว้ เอ เป็นชุดพุ่น เมื่อวานนี้ก็ไปตัดไม้สังไพรมาพี่น้องเด็ก หัว เพิ่นสิใส่ตอนใดไม้สังไพร เด็กกองเขาเจ้ากอยปูน เด็กพี่น้อง กองบักใหญ่เลย เอาน้ำใส่แล้ว
นะ มาดูว่าเฮ้ย
เพิ่นว่าแนวใดเพิ่นสิเทยาวไปเลย เพิ่นสิเทยาวไปพุ่นเลยพี่น้องนี่
มาเที่ยวเดี๋ยวเที่ยวเนาะ เนาะ ไอ้ที่มาให้เขาแล้วน้ำ มันมัน มันครับ เพื่อน
โดยพี่น้องเพิ่นกะพักกินข้าวก่อนนี่ นี่กอง ปูน กินข้าวแล้วจึงเฮ็ดอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าเสียงน้องแหละ ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าก็เปิดอันตัดไม้บอกพี่น้องโดย
เออเอาใส่ให้ปาก แล้วก็นอนลง
เอาเลย
ตั้งขึ้นแล้วนอนลงเออตั้งนอนลงตรงนั้น สอกคอลง
ก็ตั้งน้ำหดพี่น้องบ่นั้นที่เพิ่นตอกไม้ใส่แล้ว หลังจากกินข้าวแล้วก็มา กอยปูนต่ออีกทางบุกกับพี่น้องเด้ น้ำมันออก น้ำมันออก
เอาว่าเอามาเอามา
นี่เรื่องเรื่อง
มาที่เอาที่น้ำเอาเอามา
หมดถอดออกปิดถอดถอด ถอดหน้าถอดหน้า
เออเออเออ
มาเอาวง มาเฮ็ดส่วนซอยกัน พลิกไปพลิกมาพลิกมาใส่พี่แหละ
ยอดมันอยู่ประมาณหรือเปล่า
ลูกสาว
ละน้อย ละน้อย
เออมาใส่
นอน
ยอมยอมยอมสองอันนอนลงนะ จันมันไปอยู่เลย นอนลงอย่าต้องโอ้เอามา ใส่ก่อน
นี่เอาบล็อกมาเลยกันแบบนี้
ส่วน
เดี๋ยวพี่น้อง อยู่ทางหนามันแดดพี่น้อง
หมดนี่บ่ หมดแล้วอืมหมดแต่ต้องตึงอย่างเดียว
ต้นที่แหละ
หมดแต่ต้องตึงก็แหละ โอเคยังมา แหลมกับยังกับ
แล้วก็จอย
แหลมกับจอยให้แหลมนี้
เด้
คือเอาคนพอดีเนาะ
หมดไปใหญ่ที่สุดเลย
อีกมือ
เป็นอะไรได้พัก
ขู่ได้มีบอกขู่นั่น มามาหิวซอยกันเตรียม มาตัวนั้นแล้วแล้วมาคนตัวนี้เลย มาแต่มากายโยงเรา คนบล็อกอีกแม่แหละบอกพ่อได้ เต็งนี่กับเต็งตีนอยู่นี่มัน เอามาอีกก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามก่อนออกมานะ มันแล้วนะยาพ้นเลย จะหน่อยนอนเนี่ยเอฟซีเขาให้เรา มาให้แม่ไปซื้อจากสองอันอยู่บัตรธาตุนะ พอได้ไม่หิว เห็นไหม อันน่ะเดี๋ยวต้อง เอาเงินให้แม่ไปซื้อ สองอันเจ้าก็ยังที่ได้เอาไว้ใส่อยู่ได้ สองผูกผูกอยู่ในนอกนะ
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง เอออันนี้แล้ว
ออกกันตาเราออกกันแล้ว เออคนมาเล่นคนมาใส่เต็งเต็งไม่ตัวกายไว้
ไล่เขาว่ากันได้ได้ค่ะ
เต็งมันก็ให้แหลกไปซื้อก็ได้ ซื้อผูกปูนเออเต็งรถแหละเออนั่นแหละ ทำมันแล้ว อืมมาขีดเต็งข้าวขีดเล่น นี่เต็งใส่ไม้นี่ได้เต็งแบบนี้เห็นมัน เออเต็งใส่ส่วนไม้ เออใส่มาอีกสองอันใส่มาอีกสามอันอยู่ เต็งเต็ง
เฮ้ย เรื่องเงินเจ้านะ
ผูกปูนนะ สองอันสองสามอัน โอ้เขาว่าเขาว่าเอฟซีโน่น้องแหละ น้องลิ้นโน่ซอยกัน ซอยมันแล้วนะ
นะ มาแล้ว อยู่นี่
ตัวแล้วมันสอดด้วยตะวัน เออ
พี่
ตัวแล้วมันตีนจะเหยียบมันมาตรงกลาง ตัวแล้วมันสอดมันจะเข้ากัน
เด้น้องลินเพิ่นกะหาม บอกมาเต็งอันนั้นไว้เอามาอีกลินเอามาอีกเดี๋ยวเต็งตัวไหนอีกล่ะ
น้องฟูวงเนาะ
เอามาอีกเอามาอีก เต็งเบิดเลยนะ
อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับแม่เวลาแม่
ไม่เลย
แต่ว่าคนสรุป ได้พี่น้อง สบายดีไหมน้องเล่น เรียนนะสบายดีต้องอินแล้วก็คือเก่า สบายดีรอบสองเนาะ
ลุงวงจะซื้อมาบ้านมาตอนแรง
แม่ลุง
เมื่อดองเขา
ไปเรียนของเรานี่ก็ไอ้น้องตาม
ดองเนี่ย นี่เอาเข้าเลย น้องชายซีซีเข้าให้ มันจะมุดเงิน
ของแรกคือ
อู้ไปทักประตูเขาเห็นไหมนะ นอกว่า ไปยืนมาบาง
เราจะไปสู่ชายลินสบายดีบ้าน
อยู่บรรทัดสบายดี
โดย ทางวงเพิ่นพี่น้องสบายดีเนาะ
มีเสียงเลยได้ยินนะ
เออสบายดี สบายดีโอ้ยสิพามาเฮ็ดสิบ่ยัง ยัง เรื่องอย่างเดียว
ได้ใช่ปะ
ทางขึ้นใช่ไหม เพิ่นกำลังซอยกัน ซอยปูนพี่น้องเนาะหลายคนแฮง
ไอ้ยี่คนนี้
มื้อนี้คือบ่ไปเรียนลุง
ใส่นิ้วใส่นิ้ว
แม่ แม่บ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวไปกิน
แม่กินข้าวไปตอนเที่ยง
อ้าวข้าวไปใช้ข้าวเรียนบ่มีข้าว
แม่บ่ได้มาแม่แม่มันฝืดแม่เลยบ่ได้มา
อืม บ่มีข้าว เออ ทางพวงเพิ่นมาแต่ซื้อปุที่ใดหรือบ่
โอ้ยไปคือ อืม
กูกวดเลยกูนะ
โดยพี่น้องมาฮอดตอนนี้ทางน้องเหลก็สิขอลาไปก่อนพี่น้อง โดยกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง โดย
พ่อโยนลงใหม่
กาฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อและกาขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บกความโฆษณาเด้อพี่น้องนี่กา เพิ่นกำลังเทพี่น้องโดยกะสิ ขอลาไปก่อนพี่น้องโดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี